ก็อย่างที่ณัฐชาพูดบอกว่าเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ในชั้นศาลก็สามารถที่จะนั่นอยู่แล้วเขาก็มั่นใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดไม่ได้ในอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็จะได้ไปเปิดเผยกันในชั้นศาลต่ออีกทีก็ไม่นะไม่มีปัญหาอะไรครับ
คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรอบนี้เนี่ยเสียงจากประชาชนข้างนอกเขาก็ให้คะแนนกับก้าวไกลว่าโอ้โหทำการบ้านมาดี
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โดยเฉพาะนักวิชาการเขาก็บอกว่าคือการอภิปรายในครั้งนี้การทำพันการเอาข้อมูลอะไรมาชี้ให้ประชาชนประชาชนเห็นเนี่ยมันมันเห็นได้ชัดแตกต่างจากพรรคฝ่ายค้านพรรคอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เรา
ก็ ก็
จะน้อมรับหรือว่าเราจะปรับปรุงหรือเราจะ
ทั้งทั้งน้อมรับแล้วก็ปรับปรุงนะครับก็คงจะเอาเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปแต่แน่นอนว่ามันก็ยังสามารถที่จะยกระดับไปได้ในทุกครั้งในทุกครั้งในการทำงานด้วยข้อมูลด้วยวิทยาศาสตร์แล้วก็มันต้องตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นหนึ่งห้าหนึ่งนี่มันเป็นโอกาสเป็นอาวุธที่แหลมคมที่สุดของฝ่ายนิติบัญญัติในการทำงาน ก็ไม่สามารถโอกาสปีนึงก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเลือกไม่ใช่แค่เนื้อหาอย่างเดียวนะแต่ว่าในเรื่องของระยะเวลาในการทำงานในการตัดสินใจว่า timing ที่จะยื่นเนี่ยมันตรงสอดคล้องกับความเป็นไปในสังคมข้างนอกหรือเปล่าผมยังคิดว่าถ้าเกิดช้าไปกว่านี้แล้วไม่สามารถที่จะทำให้รัฐบาลรับฟังได้แล้วยังจะปล่อยให้คนเสียชีวิตอย่างที่ผมอภิปรายไปตอนแรกเสียชีวิตกุมภาที่แล้วแปดสิบสองคนกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน อย่างเงี้ย คือเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ แค่ภายในหกเดือนถ้าเรายื่นช้ากว่านี้ ในการเมืองก็อีกจะอีกแบบนึงแต่ว่าผลกระทบกับพี่น้องประชาชนมันจะยิ่งกลายเป็นคลื่นสึนามิที่ใหญ่ผมก็ต้องการที่จะหยุดให้เร็วที่สุดอันนั้นก็เป็นเรื่องของ timing เรื่องของเวลาในการยื่นให้มันสอดคล้องแล้วในเรื่องของเนื้อของเนื้อหาอะไรแล้วก็ก็ก็พยายามเต็มที่โอ้ผมเมื่อยมากแล้วอีกนิดนึงที่ผมจะ <laughs> คุณจะเห็นหัวหน้าจะคิวกี่แล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาต
ขออีกหนึ่งคำถาม ขออีกหนึ่งคำถามขออีกหนึ่งคำถาม
เออ
วันนี้ผลที่ออกมาเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจ ฝ่ายเราและก็บรรดาคนที่สนับสนุนเรา อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่แบบผลมันออกมาแบบเนี้ย เราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
ก็วันวันสุดท้ายของการอภิปรายไว้วางใจแต่เป็นวันแรกของการต่อสู้กับระบอบปรสิตอย่างที่บอกไว้ไม่ใช่ว่าเราเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปคนเดียวแล้วเครือข่ายหรือว่าขุมกำลังหรือว่าพลังงาน <laughs> ที่อยู่เบื้องหลังจะยังอยู่ซึ่งถ้าเกิดแบบนี้ยังอยู่เนี่ยการตัดสินใจก็จะเห็นอยู่ว่าตัดสินใจเพื่อใครนะการในการเอาวัคซีนมาเป็นวัคซีนหลักหรือเอาแอนติเจนที่สำคัญที่เป็นอาวุธสำคัญในการสยบโควิดก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ถึงแม้ว่าจะผิดหวังอย่างที่นักข่าวถามมาว่าผลไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าในเรื่องของ บนกระดาษอาจจะไม่เห็นรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องสองสี่สองใช่ไหมตัวเลขสำคัญคือว่าต้องเกินสองสี่สองแต่ว่าในเรื่องของความชอบธรรมนะครับในเรื่องของความชอบธรรมของ นายกรัฐมนตรีประกอบกับความวุ่นวายที่ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่พวกเรากำลังตรวจสอบในขณะที่เรากำลังแนะนำรัฐบาลไม่มีใครนั่งฟังเนี่ยมันสะท้อนอะไรมาบางอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการตอกย้ำว่าระบอบปรสิตเนี่ยมันมีจริงอยู่ในอยู่ในสังคมไทยซึ่งใช่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ลำบากอะไรแล้วคุณคิดถึงประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยมันก็คืออย่างนั้นอะแต่ว่าในระยะยาวสำหรับลูกผมสำหรับลูกคุณเนี่ยมันจะต้องรอให้มันต่อไปเป็นคิวของเราเหรอ ต้องเป็นคิวของคุณเหรอหรือว่าการที่คุณเป็นเจ้าสัวการที่คุณเป็นนักธุรกิจแล้วคุณไม่ได้เจ้าของสัมปทานไฟฟ้าคุณเป็นเจ้าของสัมปทานที่ดินใน อี อี ซี คุณเป็นเจ้าของธนาคารอะไรทั้งหลายนะแต่ถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้ไปอีกสิบยี่สิบปี จะมีประโยชน์อะไรถ้ามันไม่มีลูกค้าไปอยู่ตามนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า
พี่ทิม
เราว่าก็อย่างน้อยสังคมได้รับรู้ครับ
พี่ทิมมีคนฝากให้ให้บอกแต่ให้อ่านเองครับ
อ๋อครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณมากขอบคุณมาก รักเหมือนกันครับรัก
รักเหมือนกันครับ
รักด้วย
รู้แล้วใคร
รู้แล้วใคร ใครคะ
รักแล้วก็บอกว่า
อันนี้คืออันนี้คือยังไงคะยังไงคะยังไงคะ
ตะคริว ตะคริวกินด้วยเนี่ยเอาไว้กัน
ยังไงคะหัวหน้าคือคือยังไงคะ
พูดเล่นพูดเล่น สี่สิบเอ็ดแล้วแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
แรง
เอายอมรับแล้วเหรอว่า
เดี๋ยวค่ะเมื่อกี้คืออะไรคะหัวหน้า
ยอมรับแล้วเหรอว่าสี่สิบเอ็ดแล้วแบบไม่ได้แม่
ก็ยังแข็งแรงเลย
เออ
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ยามนั่งลงหรือพี่ยามยืนขึ้นอ่ะ
ฉันยืน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าคะ
แม่เมื่อกี้เป็นไงพอเมื่อกี้จะกำลังใจแบบ
ข้อความอะไรเหรอคะทำไมทำให้หัวหน้าถึงกับลุกไม่ขึ้นขนาดนั้นคะ
ข้อความยังไง
อะไรนะครับ
ข้อความอะไรเหรอคะทำไมทำให้หัวหน้า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คะข้อความอะไรทำให้หัวหน้าขาอ่อน
ไม่ คนธรรมดามันก็มีตะคริวกินบ้างอะไรบ้างพวกคุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทุกทุกคนนั่งคัตมาคัตมาคัตมาผมนั่งแบบนั่งอยู่คนเดียว
แต่แต่ฉันก็นั่งเหมือนหัวหน้านะไม่เห็นเมื่อยเลย
ก็ผมแข็งแรงไม่เท่าคุณ <laughs> โอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ผมและพรรค ก้าวไกลขอแถลงข่าวต่อผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ จนถึงเวลานี้ผมก็คิดว่าทุกท่านคงจะเห็นผลของการ ลงมติไม่ไว้วางใจนะครับ ส่วนตัวแล้วผมและพรรคก้าวไกลรู้สึกผิดหวัง นะครับผิดหวังกับผลที่ออกมา แล้วก็เสียดายนะครับเสียดายที่ ระบบรัฐสภาของเราไม่ได้ยึดโยงกับความเป็นจริง บนท้องถนนกับความทุกข์ยากที่พี่น้องประชาชนต้องประสบอยู่ เราก็รู้สึกเสียดายกับโอกาสของสมาชิกเพื่อนสมาชิกทุกคนไม่ว่าจะอยู่พรรคไหน ในการที่จะถอดสลัก ที่เป็นอุปสรรคในการที่จะแก้ไขปัญหา ที่พี่น้องประชาชนกำลัง ประสบพบอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับ ผลที่ออกมาครับ ถ้าทุกคนดูที่ตัวเลขก็จะเห็นนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้านับเสียง ไว้วางใจ นายกได้รองบ๊วย ถูกไหมครับ ถ้าในทางกลับกันนับเสียงที่ไม่ไว้วางใจ อันนี้นี่คือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับ อันนี้คือหนึ่งเรื่องประกอบกับความ วุ่นวายที่เกิดขึ้นในสภาในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่า ในเรื่องของความชอบธรรมในเรื่องของภาวะผู้นำ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามีปัญหานะครับแล้วก็เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะแน่นอน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีโอกาสแล้วก็ อาจจะนำไปสู่มีโอกาสที่จะนำไปสู่การยุบสภาได้ในในเร็ววันนี้ เพราะว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยคุณก็เห็นว่าส่วนใหญ่แล้ว คณิตศาสตร์การเมืองก็เรื่องหนึ่งนะครับความชอบธรรมของรัฐบาลที่สะท้อนออกมาในช่วงเวลา ไม่กี่ วันไม่กี่อาทิตย์หลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีประวัติศาสตร์ที่ สามารถที่จะบอกพวกเราได้อยู่นะครับ ส่วน ใน การทำงานต่อไปของพรรคก้าวไกลครับทุกท่านคงจะจำได้เดือนกุมภาพันธ์นะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจไป เมื่อเรากรีดแผลของรัฐบาลผ่านการอภิปรายในสภาไปแล้วเราก็จะมียุทธการโรยเกลือ ในภาคที่สองซึ่งคราวที่แล้วถ้าจำกันได้ก็จะมีสสเจี๊ยบอมรัตน์ใช่ไหมครับยื่นสรรพากรเกี่ยวกับเรื่อง บ้านพักนายกและการเสียภาษีมีสสพิจารณ์เกี่ยวกับรถบัสของกองทัพบกซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ของสสทีนะครับก็ได้ยื่นไปเรียบร้อยแล้วเข้า องค์กรอิสระเข้าศาลไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยจากข้อมูลจากการอภิปรายของพวกเราทั้งสิบคนเนี่ยคิดว่าสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับสัมปทานจำแรงของสสโรมหรือว่าจะเป็นเรื่องการสอดแนมพี่น้องประชาชนหรือว่าเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนของสสวายโยของสสวิโรจน์แล้วก็ของตัวผมเองซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะเดินหน้าทำงานต่อเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดสุดท้ายนี้ครับผมก็ยังรู้สึกว่าการที่เราเลือกที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนี้เนี่ยมันยัง ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ได้คาดหมายไว้เนี่ยแต่คิดว่ามันมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันเป็นการควบคุมวาระของสังคมอย่างชัดเจนนะครับ ไม่รู้เป็นไรพอยื่นสิบหก สิงหาปุ๊บ ตัวเลขโควิดลดน้อยลงทันทีเลยอย่างนี้ถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจต่ออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้อาจจะไม่มีโควิดในประเทศไทยก็ได้ ในแง่ดีมันก็มีคุณก็จะเห็นว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเกือบจะถึงถึงล้านในช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถึงแม้ว่าจะผักชีโรยหน้าไปหน่อยคือตั้งใจที่จะตรวจให้น้อยเพื่อที่ให้คนติดน้อยลงอย่างน้อยราคาผักชีมันก็ขึ้นเนาะผักชีล้นบ้านล้นเมืองอยู่ก็ยังสามารถที่จะควบคุมวาระได้วันนี้พาดหัวข่าว ของพี่ๆสื่อมวลชนก็ขึ้นมาว่าสาธารณสุขจะเลิกซื้อซิโนแวคแล้วซึ่งผมก็ได้อภิปรายไปแล้วว่า อย่าเพิ่งไว้วางใจเพราะว่า ซี อี โอ ซิโนแวคก็เป็นคนพูดเองว่าจะ ว่าซิโนแวคไม่อาจจะสู้กับการกลายพันธุ์ได้แต่ว่าก็จะมีการผลิตวัคซีนใหม่แล้วก็จะทำงานกับรัฐบาลใหม่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่พวกผมเองต้องทำงานต่อในการที่จะนำอาวุธสำคัญในการสยบวิกฤตโควิดไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไม่ว่าจะเป็นแอนติเจนไม่ว่าจะเป็นยานะครับแล้วก็ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆที่กลายเป็นแผลเป็นของประเทศไทยเป็นในระยะยาวก็ยังจะทำงานเดินหน้าต่อไปครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามการอภิปรายของพวกเราต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยรายงานกันอย่างไม่ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยแล้วก็ขอบคุณสสของผมทุกคนทั้งที่ได้อภิปรายแล้วก็ไม่อภิปรายในการทำงานในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผมภูมิใจมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
จากคะแนนของท่านนายกที่บอกว่าได้ยอมอภิปรายไว้วางใจและมากที่สุดสำหรับไม่ไว้วางใจอย่างนี้ต้องพิจารณาตัวเองไหมคะ
แน่นอนครับนั่นคือนั่นคือสัญญาณที่ที่ส่งไปให้กับทางแกนนำผู้นำของรัฐบาลทั้งหกท่านเนี่ยมีมาจาก สองสาม พรรคก็ลองไปดูกันได้ว่ามีพรรคไหนที่เป็นแกนนำสำคัญ ที่เป็นคนที่ตัดสินกลุ่มชะตาชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ได้รับคะแนนที่ออกมาไม่ดีในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามันมีงดออกเสียงมันมีจำนวนคนเข้ามาโหวตไม่เท่ากันอะไรทั้งหลายเนี่ยผมยังไม่อยากที่จะตอบลงไปให้ลงลึกแน่นอนว่าพวกเราจะต้องเอากลับมา วิเคราะห์แล้วก็ถอดบทเรียนต่อไปว่ามีความแตกแยกในรัฐบาลอะไรยังไงบ้างแต่ณตอนนี้เนี่ยผมดูแค่นายกคนเดียวเนี่ยก็จะเห็นนะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันสะท้อนถึงถึงความชอบธรรมถึงเสถียรภาพของรัฐบาลในช่วงที่ประเทศวิกฤตขนาดนี้เนี่ยผมยังเห็นว่าทางที่ดีที่สุดคือการยุบสภา คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจซึ่งถ้าดูในต่างประเทศที่มีปัญหาวิกฤตโควิดเนี่ยการยุบสภาปุ๊บ แล้วได้ฉันทามติจากสังคมกลับมาใหม่เนี่ยเขาแก้โควิดได้ดีขึ้นเนี่ยมีตัวอย่างทั่วโลกให้เห็นได้ชัดพอสมควรผมก็คิดว่า กระดานการเมืองตอนนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ การการควบคุมวาระของสังคมครับระบบของประชาธิปไตยเนี่ยการที่ ประชาชนส่งเสียงด้วยตัวของเขาเองนอกสภานะครับการออกไปชุมนุมก็ดีการส่งข้อมูลการส่งความทุกข์ร้อนมาให้สสของเขาในระบบรัฐสภาแล้วสามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยสายไปหน่อยน้อยไปหน่อยแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทั้งที่จับต้องได้จริงๆเช่นการฉีดวัคซีนที่เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าคุณไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณจะเห็นเลยว่า เราเนี่ย พอพูดก็ถ้าจะพูดภาษาอย่างที่ประชาชนเข้าใจก็คือว่าทำงานด้วยการด่า พอพูดปุ๊บมันก็การฉีดวัคซีนมันก็จะเริ่มดีขึ้นในเรื่องจำนวนอย่างเดียวนะ เรื่องคุณภาพเรื่องเวลานี่ผมยังยังคิดว่ามันช้าเกินไปแล้วเรื่องคุณภาพก็ยังมีปัญหาแต่ในขณะเดียวกันมันก็มี วิธีการในการที่จะปรับตัวเลขใช่ไหมฮะคือตรวจให้น้อยลงจาก หกหมื่น หรืออยู่ สี่หมื่น แล้วก็ทำให้ตัวเลขติดน้อยลงอันนี้นี่ถือว่าอย่างที่บอกราคาผักชีขึ้นไปเยอะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยยังคิดว่าประชาชนยังได้ประโยชน์ในระยะหนึ่งในในระยะสั้น
กับกับกระแสเรื่องของการสยบแล้วก็เอ่อแถลงข่าวหลายๆอย่างที่ก็
ก็ก็ยิ่งตอกย้ำครับยิ่งตอกย้ำความ ไม่ลงรอยหรือว่าตอกตอกย้ำปัญหาเสถียรภาพของทางรัฐบาล แล้วก็ผมผมพูดเป็นประโยคที่สองตอนที่แถลงข่าวก็คือความเสียดายที่เรื่องของ ระบบรัฐสภาที่เกิดขึ้นในสภานะครับกับความทุกข์ร้อนที่อยู่ข้างนอกสภาของพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถที่ยังจะเชื่อมโยงตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเหตุผลหนักแน่นแค่ไหนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะโน้มน้าวสสที่ที่ลงคะแนนไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแบบนี้รัฐบาลแบบนี้ในการทำงานอยู่ก็เป็นสิ่งที่ที่น่าเสียดายแล้วก็เข้าใจว่าคงจะต้องใช้เวลาเพื่อที่จะทำให้สังคม กับสภาไปพร้อมๆกันได้ ครับเช็คอยู่ครับตอนนี้ตัวเลขยังยังไม่ออกแต่ว่าเช็คอยู่แล้วก็ ส่วนตัวแล้วก็ยังยังมั่นใจนะครับว่าจะยังไม่มี อะไรที่เซอร์ไพรส์ออกมานะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วในตอนนี้ครับ ผมคิดว่าวิธีเดี๋ยวเมื่อกี้ใครพี่วิโรจน์จะพูดป่ะเห็น ก็ เราจะไม่ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ เราจะไม่ให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ดองงู <laughs> คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่เราได้ได้เตรียมเอาไว้เนี่ยแค่ลายเซ็นเขาก็จบ อย่างที่เขาต้องการ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ตราบใดที่ผมยังเป็นหัวหน้าพรรคเขาจะไม่ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ข้อแก้ตัว ในการที่จะ เตรียมพร้อมในการเลือกตั้งข้างหน้าในการที่จะคัดสรรเลือดใหม่ ที่ใหม่กว่าชัดกว่าโดนกว่า ก็จะมีกระบวนการในการจัดการที่ มากมากหลายชั้นมากขึ้นมีหลักสูตรทางการเมืองของตัวเองมากขึ้นที่จะได้ มั่นใจว่าจะได้คนที่เหมาะสมแล้วก็มีอุดมการณ์ตรงกับพรรคก้าวไกล แต่ทุกทุกวันนี้ด้วยด้วยเหตุผลที่มันเกิดมาแบบนี้รัฐธรรมนูญแบบนี้เขาจะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ โอเค ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรายงานข่าวให้กับพรรคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ